สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องเลือดไปแล้ว วันนี้ก็จะมาถึงคิวของหลอดเลือดกันบ้าง หลอดเลือดนะคะทำหน้าที่ลำเลียงเลือดจากหัวใจไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากลำเลียงแล้วยังเป็นเส้นทางที่ให้เลือดจากอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย กลับเข้าสู่หัวใจอีกครั้ง เรามาดูกันนะคะว่าหลอดเลือดจะมีกี่ชนิดและมีประเภทไหนบ้าง ชนิดของหลอดเลือดจะแบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกันค่ะ อันแรกก็คือหลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ และระบบหลอดเลือดฝอยนะคะ ชนิดแรกก็คือหลอดเลือดแดง หลอดเลือดแดงจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ ได้แก่ หลอดเลือดแดงใหญ่ หรือ เอออร์ตา มีหน้าที่รับเลือดแรงดันสูงออกจากหัวใจ ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย ตั้งแต่สมอง แขน ขา ลำไส้ ตับ และไต ปกติแล้วจะมีขนาด สองถึงสาม เซนติเมตรนะคะ ชนิดที่สองก็คือหลอดเลือดแดงกลาง หรือ artery artery นะคะ จะมีลักษณะเป็นผนังที่หนา มีทั้งหมดสามชั้นด้วยกัน ชั้นแรกก็คือชั้นเนื้อเยื่อด้านในสุดจะเป็นเนื้อเยื่อบุผิว ส่วนชั้นกลางจะเป็นเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อที่สามารถยืดหยุ่นได้ และชั้นนอกสุดจะเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ยืดหยุ่นได้ดี เนื่องจากว่าหลอดเลือด artery นะคะ เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ ฉะนั้นจะมีแรงดันค่อนข้างสูง จึงต้องมีผนังกล้ามเนื้อที่หนาและยืดหยุ่นได้ดีค่ะ แต่ก็ยังมีหลอดเลือดแดงอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ไม่นำเลือดดีออกจากหัวใจ นั่นก็คือ pulmonary artery ค่ะ เป็นหลอดเลือดแดงที่จะนำเลือดดำจากหัวใจที่มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูงกลับไปฟอกที่ปอดนะคะ ชนิดที่สามก็คือหลอดเลือดแดงเล็กหรือ arteriole เป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กนะคะ ซึ่งจะอยู่ระหว่างหลอดเลือดแดงหรือ artery กับหลอดเลือดฝอย ซึ่ง arteriole นี้นะคะ เป็นหลอดเลือดที่สามารถขยายตัวหรือหดตัวได้ เพื่อบังคับการไหลของเลือด ต่อไปมาดูหลอดเลือดชนิดที่สองนะคะ ก็คือหลอดเลือดดำ หลอดเลือดดำชนิดแรกก็คือหลอดเลือดดำใหญ่ หรือเรียกว่าเวนาคาวา คือหลอดเลือดที่มีหน้าที่รับเลือดเสียจากส่วนต่างๆของร่างกาย กลับเข้าสู่หัวใจห้องขวา เพื่อส่งต่อไปยังปอด แบ่งออกเป็นสองเส้นนะคะ เส้นแรกก็คือ superior vena cava ซึ่งเป็นหลอดเลือดที่รับเลือดจากส่วนหัวและแขน และอีกอันนึงก็คือ inferior vena cava เป็นหลอดเลือดที่รับเลือดจากลำตัวและขานะคะ เลือดดำชนิดที่สองก็คือหลอดเลือดดำกลางหรือเรียกว่าเวน เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์จากร่างกายที่ใช้แล้วกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนขวาเพื่อนำกลับไปฟอกที่ปอด จะมีเนื้อเยื่อสามชั้นเช่นเดียวกันกับหลอดเลือดแดงนะคะ แต่จะต่างกันที่ว่าหลอดเลือดดำกลางจะมีลิ้นคอยปิด กั้นไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับนั่นเองค่ะ แต่ก็มีหลอดเลือดดำอีกชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่า pulmonary vein ซึ่งจะไม่นำเลือดดำออกจากหัวใจนะคะ แต่จะนำเลือดแดงที่ผ่านการฟอกแล้วจากปอดกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายค่ะ หลอดเลือดดำชนิดที่สามนะคะ คือหลอดเลือดดำเล็กหรือ venule ซึ่งจะอยู่ระหว่างหลอดเลือดเวนและหลอดเลือดฝอยค่ะ หลอดเลือดชนิดที่สามนะคะ คือหลอดเลือดฝอยหรือเรียกว่า capillary เป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กที่สุด ซึ่งจะแทรกอยู่บริเวณเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะคะ มีหน้าที่เป็นแหล่งที่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซและสารต่างๆ ระหว่างเลือดกับเซลล์ของร่างกายโดยวิธีการแพร่ค่ะ จากที่ครูอธิบายมาทั้งหมด หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจสามารถอ่านในหนังสือ หรือหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ฝากเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ